สวัสดีไอเชี่ยแม่งเดี๋ยวมาได้ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ผม
อ้าวแล้วใครอ่ะ
นัดถอนถอนขนไม้ครับ มึงบอกดินัดถอนถอนขนไม้นี่ครับวันนี้เราอยู่อยู่กับคุณ
มึงเห็น
channel ซีนเกมเมอร์ครับ
อะไร
ซีนเกมเมอร์ Z E E N วักเออ G A M E R วักทีวีครับทีวีตัวเล็กครับ โอ้โห
ทีใหญ่เว้ย
อ้าวเหรอ
หรือทีใหญ่ก็ไม่รู้
กูเจอซับซีโร่
ตอนนี
แล้วก็อยู่กับคุณยูกิครับ
้ ตอนนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
อาร์ พี จี อาร์ พี จี
เออเอออ้าวคี ออมห้องสิ
กูให้มึงเล่นเกมปืน
ไม่
ต้องเล่นรถถังด้วยเหรอ
เป็นอ่ะ
กูไม่ถนัดด้วย
ไม่เล่น
ไอ้เหี้ย
เออ
กูสามารถเก้าอี้ดีๆแล้วมึงก็มาทำกู
เยอะเยอะเยอะ
มาครับ ตอนนี้ เราจะได้สู้กับคุณคุย
คุย
คุณ ลู
คือกลัวเด็ก
คุณ รูดี้คุยครับ โอ้โห
คุย
เย็ดกัน
อย่าบอกนะว่ากูเป็นอีกแล้ว เอ้ยไอ้ขี้อ่ะไอ้ขี้ว่ะ
อ่า
ไอ้นัทขี้หรือเปล่า
เออคิดว่า
อ้าวทำไมไม่เห็นไอ้นัทแม่งลอยได้วะ
กูยังเห็นเลยเอาใช่ไหม
แล้วว่าไอ้ขี้
ตอนนี้คุณคิดได้ถูกลุมอย่างเป็นที่ทางการครับ
พังเรียบร้อยเว้ย
แล้วไม่ใช่เน็กเพลงกู
โอ้
ตุก
ไม่ร้องไห้
ตอนนี้ผมจะได้ดูช่อง channel ของคุณซีเกมเมอร์เขามีผู้ติดตามถึง เจ็ดร้อยคน
เย้ เย่พ่อ
เย่
ถ้า next
เย่พอ
เออเดี๋ยวผมถามคุณซีเกมเมอร์นะเออ ถ้าถึงหนึ่งพันแล้วคุณจะทำทำคลิปต่อไหม
เอาครับ เราจะฉลองด้วยการชักว่าวเรือด้วยครับ
อ๋อ โอ้โห แม่งเด็กขนาดนี้แม่งอายุอายุแค่เก้าปีแม่งมีเมียแล้วเหรอวะ
กูสิบแล้วไอ้สัส
เออสุดละ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง อ้าวโอ้โห ผมตายครับผม ตอนนี้
อ้า
ตอนนี้
สมอดีนะบเด็ก
แค่คนเดียวมึงก็ทำไม่ได้แล้ว
คนเดียวมึงยังทำไม่ได้เลย
แล้วมึงจะได้ใครวะ
โอ้ยเกือบโดนกู
กูฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
มึงฆ่าเลย
ทำไมกูไม่ตาย
กูจะฆ่ามึงคิเฮ้ยเห็นไหมกูชนะ
เฮ้ย
คุณสลินเกม
ยิงแม่งเลย
โอ้
ไอ้สัตว์มึงยิงมาโดนกูทำไมเนี่ย
เช่นเดิม เดี๋ยวผม จะ
โอ้
เอา เดี๋ยวผมจะให้พิมพ์ใน YouTube ให้ช่องซีเกมเมอร์เองนะครับ
ไอ้เหี้ย เอาสายไฟกูไป สัตว์
อันนั้นไม่ใช่สายไฟ
เอาน้ำมันมือ
ช่องของซีเกมเมอร์เดี๋ยวผมบอกครับ
เอ้า
เย้ไอ้นั่นแม่งได้
น่าเป็นไงครับโอ้โห
ไอ้นั่นแม่งได้เฉียว
วิโลอามา
ไอ้สัตว์
อัมโอมาตาครับ
ไม่โดนกูอ้าวไอ้เหี้ยเกือบไม่โดนเออไม่โดนกูมีโล่กูมีโล่
โอ
เป่า
้
ขี้ข้อหามึงแย่งแล้วกินกู
ไอ้เหี้ยโดนตี
นะทำไมกูไม่ได้แย่ง กูไม่เหมือนมึงด้วยตัวกูไม่ตายแล้ว
ตอนนั้นกูเลือก skin แล้วมึงก็มาแยกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ โดนยิงโดนแน่ๆโอ้โดนแน่ๆโอ้โดน
มึงอยากโดนไอ้สัตว์
อ๋อ
ไม่
มึงอยากโดนแทงเหรอ
มึงอยากโดนแทงเหรอ
ไอ้กูหลบก่อนกูจะตายแล้ว อ้าวตายแล้ว
คุณริวคิดได้ตายไปที่เรียบร้อย
อ้าวมึงแย่งของกูควยแล้ว
<laughs>
โอ้ ตอนนี้กูคุณควยคุณควยเด็กอยู่
ยิงยิง ยิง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 แม่งเลย
เย่ครับผมพี่ครับผม
เย็ดแม่งเลยน้องนี่เย็ดแม่ง
ยิง
แม่งเลยเออตายแล้วกูตายแล้ว
เลย เอ้ยยังยังยังนี่สามคิว
เอ้ย
แดบเป็นแดบแดบแดบไอ้เหี้ย
ว้า แบบเหี้ยแบบเหี้ยอะไรมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ
โอ้
เย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอน
กูทะลุอีกละ
เด็กชามันเอาสวยสวยมันมีหมอน นี่หนู
เอา กูโดนใครฆ่า
ตายครับผม
กูโดนไอ้
โดนบักควยนัดหน้า เฮ้ยนัดมึงอย่าเรียกกูไอ้สัสเย้
เย่ที่
น่าแล้วครับ
ที่
หนึ่ง
ผ
สอง
มโอ้โห
ไอ้กาขี้
อ้าวกูคะแนนเอามือ
อะไร อะไร
กูเอ็นด้านล่างสุดกูโรยห้ามึงก็โรยห้า กูเจอมึงด้วย
ใครอยาก add ผมมาต้อง add ได้ครับ
ต้องอัดนาย
สามเก้าห้าเจ็ดสามเก้าห้าหยุดคลิปด้วยโอ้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 
อ่ะโอ้
โอ้
เก็บอะไรเนี่ย
ไปไหน
โห คนแม่งโคตรเยอะเลย
แมปอะไรสัตว์
ให้เขาเชิญอีกแล้วใช่ไหม
ใช่มึงช่วยเอง
เอาแหละ
เอาแมปเอาแมปนี้มันถึงได้มัน
ได้ครับ
แล้วก็แมปด้วยอบิ
ไอ้เติ้ล
โอเคหามาละ จัดมา จัดมาชุดใหญ่ไฟกระปุก
ผมคือ skin ซาสึเกะแล้วรูดี้คุงคุยเขาก็
อยู่นี่คุณแก้วผมเย้
แล้วเขาก็ skin เชียอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอเกคี
ตอนนี้ผมชื่อทีนะครับ
ไอ้สม
ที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 
ทีมึงดิวทีกะ
ผมจะเลยแควแค่ผม
วันนี้จะมาเล่นกับควยละกัน้
เย ยักแม่งเลย
เอ้ยยึดแม่งเลยยึดแม่งคนนี้ยึดแน่นอนคนนี้ยึดแน่นอน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไม ยัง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 
กูแหลกกูแหลกกูแหลกหน้ากู
ไอ้มันแหลกว่ะ โอ้ no
โอ้โอ้กูยืนอยู่พร้อมเดียว
fuck you bitch
ไม่ไม่อะไม
เฮ้ย่เฮ้ย
อ้าว ตายก็ได้
ไอ้เหี้ย
อ้าผมเกือบตกตายแล้วครับผม
เฮ้ย
กูตัดทางเลย
เฮ้ย no no way no way สเปนนมยา no
<laughs>
กูยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์
เอ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ย มึงอยากโดนเหรอควรแค่มึงอยากโดนนะเออมึงนี่มึงโดนกูไอ้สัส
โอ้ โอ้
ขี้ตรงนี้ตรงนี้ขี้ขี้ขี้
อ้าวเกือบโดน
อ้ายผมคือผู้ชนะครับ
ไอ้นี่ที่สุดท้ายนั่นเอง
อ่าเย้
กระเด็นเยอะกว่าไอ้นี่
มาเมื่อกี้มันแหลกเว้ยเมื่อกี้มันแหลกเว้ย
ไม่
โอ้ไม่มีข้ออ้างเลยครับผม
อะไรไม่มีข้ออ้างเนี่ยนั้นไม่มีข้ออ้างเนอะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันแหลก เมื่อกี้มันแหลกเว้ยเมื่อกี้เราแหลก
ด่าเลย
มานี่กูรู้วิธีละ
แหลกอะไรวะ
ไอ้วัตถุสีฟ้าเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปครับโอ้ยเข้าไปไอ้ลูกพ่อลูกเอ้ยลูกเอ้ย คราวนี้
ข้าวไก่อะชิคเก้น
ชิคเก้นคราวนี้คราวนี้ แล้วออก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 
ตรงนี้
แล้ว เอา เอากูเข้าได้
อ้าวเฮ้ยทำไมเขาเจอไอ้นั่นวะแล้วก็ไอ้คีด้วย
นี่แหละ
ไอ้เหี้ยมึงว่าไม่เข้าได้เลย
เป็นไงไอ้นัทไม่กดครับ
ไอ้สัตว์กูกดช้าสุดเลย
ไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย
ผมพาวิ่งเร็วได้วันนี้
ไอ้กูอยากได้นั่นว่ะ
โอ้
ไอ้
อยู่ข้างกันทั้งนั้น
ไอ้เขาเจอเขาอยู่กลางไอ้
กูไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปตะแฟดแล้ว วิ่งไปตะแฟดแล้ว
เฮ้ยเขาตุ๋ยไอ้เหี้ยนี่กูว่ะ
กูถุยแช็กกี้
ตอนนี้
กูวิ่งไปตะแฟดแล้ว
อุ้ยกูปืนเกิดต่อหน้ากูมึงอยู่ไหนพวกพวกหัวคุย
คุย
อ้า
ว้าว
กูโดนสายฟ้าใครได้ไฟฟ้า
อุ้ยเชี่ยกูโดนสายฟ้าว่ะ
อุ้ยนี่
ใครตาย
ตายฆ่าได้หนึ่ง เน็กเน็กกว่าดี
อย่า
กูให้นี่กูให้นี่
อย่า กูจะตายเหลี่ยวเอ้ยฆ่านั่นแหละมันฆ่ากู
เฮ้ย เอ้ย
มันจะฆ่ากูมันใช้สายฟ้า
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
เนื้อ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  เนื้อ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 เออโดบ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 เอออย่างนั้นแหละ
กูอยู่ในพุ่มไม้
โอเคนะครับ
กูอยู่
เฮ้ยเราเป็นทีมกันเราเป็นทีมกันที่เรา
ทีมกันนะผมค่ะ
พอพอพอเราตายเหลือสามคนเราเนี่ย้แล้วเราก็ค่อยๆฆ่ากันเลย
อู กูเจอจรวด
เอาเลย
เงียบ
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ครับโอ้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 
เออ
โอ้โอ้โอ้ What the fuck man What the fuck man What the fuck man โดนแม่งเลย
คนใคร
นี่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 
นัดอยู่ไหน กูอยู่นี่
มันไม่มาใช่ไหมโอเค
นัดเอาปืน
นี่นี่
นัดอยู่ไหน เดี๋ยวกูไปหามึง
อยู่นี่อยู่นี่
หลังมึงไงเคีย ตอนนี้รัช
แฟนกูข้ามดิ
มานี่มาแล้ว
ไอ้เนี่ยไอ้เด็กกูเหลือพลังเท่าไหร่
กูอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
นั่งกูข้ามมึง
โอเคนะครับ
เมื่อกี้มันมีบาซูก้าไอ้สัส
กูมี
ทำไมกูเจอแต่ตับระเบิดเลยอ่ะ
กูว่า
อ้าช่วยด้วยกูเจอคนมีบาสุก้า
เดี๋ยวกูสอดแนมก่อน
มีคนยิงตัว
โอ้
ด้านข้างหลังยิง
โหย ตุ้ม
อุ้ยว่าเด็กเฮ้ยกูเจอปืนว่ะเดี๋ยวกูไปช่วยนะ
ชุบเฮ้ยจุ๊บตาย
เอ้ย
โอเคนะมากูมีปืนเหมือนกันแต่กูไม่มีเนื้อแล้วตอนนี้
โอ้
ไม่เคยมีเนื้อบ้างอ่ะ
ตอนนี้
อ้าวเขาโดนตุ๋ยว่ะ
ผมขอวางกับระเบิดก่อนนะครับ
ที่สี่ครับผม
ตอนนี้เหลือผมคุณคี
นี่ครับ
กูเจอเนื้อ
แดกก่อนแดกก่อน
อ้ากูต้องไปมา
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะครับอะไรครับ
กูเกือบตาย
เอา
ไอ้ขี้ไอ้ขี้ไอ้
โอ้ย
โดนตุ๋ยปะเนี่ยโดนตุ๋ยหรือว่าโดน
หิวตาย
โอเคครับ
เลเซอร์
มาครับ
มาครับรีบเข้าครับ
กูเดินไม่เข้าผมเดิน
มาครับเอาไหนเลยครับ
ด่านปืนด่านปืนนี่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 
ปืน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 
เออปืนต้องคลิกอันนี้นะครับคลิกอันนี้คลิกข้าง ล่ะโอเค นี่คลิกอันนี้หนึ่งสองสาม
สองสาม
มาครับผม
เข้าดู
ชิบเหี้ย เจอกันครับโอ
เย้ โอ้้ย
เออจริงด้วยจะ
ย
แม่งเจอเด้อ
อยู่ได้จะอยู่ทีมกันไหม
เออจะอยู่ที่ปอนนะกวดกี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาทีแล้วอันนี้แบบสุดท้ายอันนี้แบบสุดท้าย
เออเอ้ มาสุดท้ายอะ จัดไป
มา จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ
ไอ้คุณไอ้ไอ้นัทไอ้คิวอ่ะ อ้าไอ้นัทครับมึงโดน มึงโดน
เออแล้วไงกู
คุณคุณอยู่จอนสินะ
อ่าเราอยู่ทีมกันครับ
โหโห
ยาดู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 
นั่นอย่าฆ่ากูนี่กู
อย่ามาใกล้กูดิอย่ามาใกล้กู
ยา
อย่ามาใกล้กู
ยา ยา
อ้าอย่ามาใกล้กู
ยา
อย่ามาใกล้กู
ยา ยา
อย่ามาใกล้กูนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
อ้าวมีคนยิงกู
ฆ่าเด็กตายอ่ะ
ไม่ใช่เว้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
นี่แหละนี่แหละครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเออนี่ครับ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 นี่
โอ้ กูปิวเลยครับ
เอาดาบมา
ครับนี่ครับ
อ้าวกูโดนกูโดนเลดค่ะ
นี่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 
มามานั่นมาเฮ้ยมึงโดนตุยกูได้อ้าวตายยัง
อ๋อ
เฮ้ยคนคนคนขอนี้
ผมตาย
เอ้ยมา
ดี
มา มา lightsaber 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 จัดมา
คนตีหัวคนีตายมาแล้ว
ต หนึ่งคิวครับหนึ่งคิว
เออ
กูศูนย์
สวัสดีเล็ก
นั่นมึงโดนเออ
เออ
เออเออเออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันติดกันไอ้เหี้ยย่า
อ๋อ
ย่าชนะ
ไอ้สัตว์เลดฆ่ากู
ย่า ฮะ
เลดเลดพ่อมึงตาย
มึงพูดเลย ไอ้กี้ยังไม่ตายดีกว่า
กูฆ่าได้
ไอ้กี้เราสามารถคีกันเลยเราสามารถคี
สวัสดีกันด้วย
โอ้ ไม่
เออเออ
มึงไม่มีตังค์ฆ่ากู
เออเออ
ไม่มีตังค์เฮ้อเฮ้อมาเซ็กกันแน่มาเซ็ก
ฆ่ากู
เอ้าเฮ้ยเนี่ย
กูไม่ช็อต
ไม่พี่ไม่ได้ฆ่ากูอุ้ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ย
แหละ
อุ้ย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 คุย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 กูต้องฆ่าเฮ้ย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 ไอ้กิ๊บบ้าวะคุย
กูโดนกูโดนเคไอดีจะฆ่า ฆ่าไม่ขึ้นนะ ฆ่าไง
แหลกว่ะ
มันก็ได้ของสองคิว ไอ้กวางขวาดีกว่ามันเท่ดิ
อ้าว นั่น นี่ อะไรวะ กูขี้เกีย
วันดีครับผมเฮ้ยวันดีครับผมอ่ะระเบิด
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โอ้ตก
อ้าวกูตกตาย
กูตกตายอ้าว
กูกูฆ่าไอ้ตัวนี้ดีกว่า มึงฆ่ากูทุกครั้งเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตกตายอุ้ยระเบิดอ้ว
หนุนไอ้ตัวนั้น
น้ำหน่อยนะฮะ
สำนัก มึงไปทำสำนัก
วัดดี
แน่แน่แน่
คุยนะมึงอย่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
วัดดีวัดดี วัดดี
วันดี
วัดดีวัดดี
อ้า อย่ามาตกแตก
วัดดีวัดดี
หวัดดีหวัดดีวิ่งหนีแป๊บ
วัดดี
อ้วเกือบตายเออ
วัดดีวัดดี
เอาว่ะ เอาแล้วเชเดอร์มันฟันตูดแม่งเลย
วัดดีห้วยชี
ถ้ากระโดดไปเรื่อยๆ สามารถวิ่งทำให้เร็วมาก
ชีจ๋า
วันนี้นะไอ้ตาดูเฮ้ยโจ๋โอ้โจ๋โจ๋โอ้
โหแม่งร้อยว่ะ
โจ๋กูกูเยี่ยมกูต้องเยี่ยมื้
อาวจ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูต้องเยี่ยมฮ่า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 
ไอ้สัตว์อุ้ยเอากูยิงไหมเหรอ
โรดี้คุงฆ่าโรดี้คุง
ไอ้คุย
เอา
โร
ไอ้ไอ้เล็ก
โรดี้คุงฆ่าโรดี้คุง
กูยังไม่ตายนะ
ชนะ
ที่สองอ่ะ
ที่สุดท้ายครับ
วันนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี
สอง